มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภัตตาหารถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัด พระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and students of MCU Wang Noi District, Ayutthaya Province. From the 21st November 2021 onwards up to the present. Humbly rejoice in the royal merits with the grateful feelings in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of the triple gems and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the all glorious protection, blessings, be esteemed and revered for the Kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King.
วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธาได้มาถวายความอุปถัมภ์ด้าน ภัตตาหารแด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตของมจร โดยเสด็จพระราชกุศล ประกอบด้วยคณะที่หนึ่งเป็นคณะของศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์สมชายนันทโก แห่งวัดหนองรีอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งมา วันหลายครั้งในเดือนหนึ่งก็ มาหลายครั้งนำภัตตาหาร ข้าวหวานมาร่วมสมทบวันนี้เป็นต้ม แซ่บหมูใบมะขามอ่อนปลาทอดมันผัดมะเขือ ผลไม้เป็นขนุนขนมหวานและ ลอดช่องน้ำกะทิ ปรารภการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบ แก่หน้าที่การงานอันนี้เป็นคณะที่หนึ่งคณะของศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์สมชายนันทโกวัดหนองรีอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา คณะที่สองเป็นคณะของ พระอุดมปัญญาภรณ์วัดอัมพวันจังหวัดยโสธร วันนี้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลพระอุดมปัญญาภรณ์เป็นรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษวันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท ขออนุโมทนาบุญ คณะที่สามเป็นคณะของพระมหาพิวโรและพระประหลัดอาทิตย์ ธีรปัญโย วันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 3,000 บาท นอกจากนั้นได้นำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วมสมทบเป็นข้าวไก่ทอด จำนวน150กล่องขนมหวาน จำนวน150กล่องน้ำสมุนไพรอัญชัน จำนวน150ขวดนะขออนุโมทนาบุญของท่านพระครูประหลัดเฉลิมพรอภิวโรและพระประหลัดอาทิตย์ธีระ ปัญโย คณะที่สามเป็นคณะของนางสาวรังสียาอุ่นใจนิสิตระดับ ปริญญาเอกสาขาวิชาพระพุทธศาสนาภาคเสาร์อาทิตย์รุ่นที่7วันนี้มาทำบุญ อุทิศครบรอบวันมรณะ กรรมวันตายของคุณพ่อพนมแจ่มจันทร์ครบ มรณะ ถึงแก่กรรมได้5 ปีวันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อวันนี้บริจาค ปัจจัยเป็นค่า ภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะจากนี้ขอทุกท่านได้ตั้งใจรับพร อุทิศส่วนกุศลและตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสืบต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้พรเป็น ภาษาบาลีกรวดน้ำรับพรในพร้อมเพรียงกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
โย วิวัชชัน
ตุสัพ
พะโร โค วินัส
สัตุมัน
เตภวัน
วันตราย
โย สุขี
เท ขายุโกภวัส
สัพพิติโย
วิวัญชันตุสัพพะโร
วินัสตุมัน
เตภวัน
วันตรายโย
สุขี
เท ขายุโก
ภวัสสัมเพีย
ทิโย วิวั
ชันตุ
สัพพะโร
วินัส
สตุมาเต
ภวันตวัน โย สุขี
เท ขายุโก
ภวะอภิวัน
ตนะเส เลน ยังวน
ทา
ปัจจายโน
จันตาร ธรรมาวัฏ
ทันติอา
ยุวัน
โน สุขัง ภาลัง
เต อัน
ทลาทัน
สุกิตา
เวรุณหัง
พุทธศาสเน
ทานสุกิตา
โอ ทัส
สหัสสะเพ
อิ ปิปิเต
อัตตลาทัน
สุกิ
เวรุณหัง
พุทธ
ศาสเน
ทานสุกิตา
โห ทัสสะหัสสะ
เพ
อิยาติปิเต
อัต ลานทานสุกิตาเว
หาพุทธศา
สเน
อโรคา
สุขิตา
โหตสหัสสะ
เพ
อิยาติปิ
ภวตุ พมัง
คลังรัง
คัน
ตุสัพพเท
วตานสัพพพุท
ธานุภาเวนัสทธาโส
ติ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพ
พเท
วตาสัม
พธรรมานุภาเว
นัสทธาโส
ติ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
พเทวตา
สัพพสังฆานุ
ภาเวนัสทธาโสติ
อาวันตุเตปฏิสัง
กายโยนิโส
เทน
ดาปตัง
ปฏิเส
วาเม
เนวันตวายนะมตายะนะนาย
ยานาเวปุสนาย
ยาวา
เทวายมัน
สกาย
ยันสติติยาน
ยามป
นายาเวง
สุปรัต
ยาพรหมจริ
ยา
โนกหายา
เยติปุรานันจเว
ดานังปฏิหัง
อามินา
วันจะเวทนัง
นาอุปาเท
เทสามิ
ยานตรานจะเมภวิต
อนวัจจตัง
สุวิ
อโรจติ
สุนัง
กาตังสุมัง สุปาปาตัง
สุโหติตัง
สุกโนสุโมโห
จตุเยนทางพรห
มจาริสุปตา
ทินางกายกรรมังวาจากรรมัง นัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิ เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเต ปะทักขิเณ
ครับ ขอเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ 3,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา